สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทย นะคะเป็นไงคะนักเรียนเริ่มเบื่อหรือยังสำหรับการเรียนออนไลน์ นะคะนักเรียนทนอีกนิดนึงนะคะมิสเชื่อว่าภายใน สัปดาห์หน้า เราน่าจะได้เปิดเรียนกันปกติแล้วนะคะเพราะว่าเราผ่านการประเมินทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็เพียงแต่เรารอ อนุมัติจาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเท่านั้นเองซึ่งเรากำลังทำเรื่องไปนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทนเรียนออนไลน์ไปอีกนิดนึงนะคะก่อนที่จะได้มาเจอกันจริงๆนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ มิสก็จะพานักเรียนมาตอบคำถามบทที่แปด นะคะซึ่งบทที่แปดเนี่ยมิสได้สั่งล่วงหน้าไปแล้วว่าให้นักเรียนไปอ่าน บทที่แปดมาล่วงหน้า นะคะบทที่แปดคืออะไรอ่ะไม้งามในสวนแก้วนะคะอ่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กหญิงคนหนึ่งนะคะชื่อขวัญข้าวนะคะเขาก็เป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบนะคะเผอิญว่าในช่วงเปิดเรียนเนี่ยเขาก็ได้รับมอบหมายจากกลุ่มเพื่อนในการทำรายงานนะคะให้ขวัญข้าวไป เขียนรายงานนะซึ่งมีทั้งเนื้อหาของวิชาการแล้วก็คำประพันธ์ด้วยบทประพันธ์ด้วย เรื่องนี้แหละก็เลยทำให้ขวัญข้าวเนี่ยรู้สึกหนักอกหนักใจนะคะหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเย็นเสร็จคุณแม่ก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมขวัญข้าวมีอาการที่แบบเหมือนเป็นกังวลไม่สบายใจนะคะคุณแม่ก็เลยสอบถามแล้วก็ได้รับคำตอบว่าเป็นแบบนี้อ่ะคุณแม่ก็เลยบอกเอาไม่เป็นไรไปนั่งพักให้สบายก่อนอาบน้ำท่าให้สบายก่อนแล้วก็ค่อยไปคิดเดี๋ยวก็คิดออกเองนะคะแล้วขวัญข้าวก็ไปในห้องแล้วก็ไปนั่งคิดอะไรเพลินๆเรื่อยเปื่อยจนในที่สุดก็เผลอหลับไปแล้วก็ฝัน เหมือนเหมือนเคลิ้มเคลิ้มนะคะรู้สึกเคลิ้มเคลิ้มเหมือน ฝันว่านางมีนางฟ้าพาไป เที่ยว ที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสวน สวนดอกไม้นะคะซึ่งดอกไม้นั้นเป็นเหมือนเป็นเหมือนแก้วนะคะเสียงกลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้งแต่มีกลิ่นหอมเหมือนธรรมชาติพอมือไปจับนี่มันรู้สึกนุ่มนิ่ม นะคะเหมือนดอกไม้จริงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญทุกต้นมี มีชื่อบอกไว้ด้วยนะก็ชม เพลิดเพลินไปเลยนะคะ จน ขวัญข้าวก็ดูเอ๊ะถ้าจะขออนุญาตนางฟ้าเอา ชื่อดอกไม้ต่างๆนี่มาเขียนเป็นรายงานได้ไหมนะ นางฟ้าก็บอกได้เลยแล้วในที่และกำลังเพลิดเพลิดเพลินอยู่นั้นคุณแม่ก็มาปลุกนะคะปลุกอ่าพอปลุกขวัญข้าวก็รู้สึกกระฉับกระเฉงคิดออกแล้วก็นั่งทำรายงานจนสำเร็จอันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาช่วยกันตอบคำถาม นะคะแบบฝึกหัดบทที่แปดกัน อ่า นักเรียนดูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษาของนักเรียนมาเปิด แบบฝึกหัดที่แปดหน้าหกสิบเจ็ดนะคะหน้าหกสิบเจ็ดตอบคำถามอ่า ข้อหนึ่ง ทำไมขวัญข้าวจึงกังวลเกี่ยวกับงานที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่ม ตะกี้มิสได้อธิบายไปแล้ว นะคะทำไมขวัญข้าวจึงรู้สึกกังวล ก็เพราะว่าอ่าเพราะอะไรคะ ขวัญข้าวคิดไม่ออกว่าจะเขียนรายงานอย่างไร ที่ทำให้มีทั้งวิชาการและและคำประพันธ์อยู่ด้วยกัน นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ขวัญข้าวหนักอกหนักใจ นะคะอ่า นักเรียน ดูดีๆนะคะอ่าผ่านนะคะข้อหนึ่งผ่านนะ ข้อสอง ข้อสองถามว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างที่ทำให้ขวัญข้าวคิดทำรายงานเรื่องไม้งามในสวนแก้ว ทำให้เขาคิดออกมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ตะกี้มิสบอกไปแล้วขณะที่ขวัญข้าวกำลังเคลิ้มเคลิ้ม ก็รู้สึกว่าเหมือน เหมือนมีนางฟ้ามาจูงมือขวัญข้าวนะคะแล้วก็พาเข้าไปในสวนแก้วนะคะ ที่มีดอกไม้ทุกชนิดในโลกรวมกัน บานเปล่งประกายส่งเสียงกรุ้งกริ้ง มีกลิ่นหอมเหมือนธรรมชาติ แต่ดอกไม้ทุกดอกใสเปราะบางเหมือนแก้วแต่พอเอามือไปจับดูนุ่มนิ่มเหมือนของจริงและที่สำคัญมีชื่อทุกต้น นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนางฟ้าพาขวัญข้าวไปในสวนแก้วที่มีดอกไม้ทุกชนิดในโลกรวมกัน บานเปล่งประกายส่งเสียงกรุงกริ๋งมีกลิ่นหอมเหมือนธรรมชาติแต่ดอกใสเปราะบางเหมือนแก้ว นุ่มนิ่มเหมือนของจริงและมีชื่อทุกต้นอันนี้คือคำตอบของข้อสองนะคะ อ่ะทีนี้ข้อสาม ข้อสามโจทย์บอกว่าเขียนชื่อดอกไม้ประเภทที่สวยและหอม กับประเภทที่สวยแต่ไม่หอม สองอย่างนะคะสวยและก็หอมด้วยและ อีกประเภทหนึ่งคือ สีสวยดอกสวยแต่กลิ่นไม่หอมอ่ะเรามาดูอันนี้มิสตอบเป็นคร่าวๆให้ดูเพียงคร่าวๆนะคะนักเรียนจะเขียนมากกว่านี้ก็ได้นะคะเป็นสิบชื่อยี่สิบชื่อได้แต่มิสยกตัวอย่างมาอ่าสวยกลิ่นหอมดอกอะไรบ้างกุหลาบแน่นอนทุกคนรู้จักกุหลาบ นะคะกุหลาบ โมก โมกดอกสีขาวเล็กๆนะคะ จำปี มะลิ กระดังงา ลำดวนหรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้กันนิกาก็ได้ นะคะ ลีลาวดีนักเรียนคงเคยเห็นนะคะจันกระเพาะพุทธซ้อนมีเยอะแยะเลยนะคะนักเรียนจะตอบก็มิสบอกแล้วว่านักเรียนจะตอบมากกว่านี้ก็ได้มันมีเยอะมากเลยนะคะหรือจะเป็นดอกไม้ของต่างประเทศ forget me not หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะได้ทั้งนั้นเลย ประเภทที่สองสวยแต่ไม่หอมสวยแต่ไม่หอม นะคะอ่าสิ่งแรกเลยบานไม่รู้โรยที่นักเรียนเอามาทำพานไหว้ครูนะคะบานไม่รู้โรยมาทำพานไหว้ครูสวยแต่ไม่หอม ดาวเรืองสีเหลืองๆมีนะคะเยอะแยะเลยเฟื่องฟ้า อันนี้สวยมีหลายสีนะคะที่สำคัญต้นมีหนามแต่แต่ไม่มีกลิ่นหอม บานชื่นอันนี้ก็หลายสีสวยงามทานตะวัน นะ พกากลอง เหล่านี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือประเภทของดอกไม้ที่สวยแต่ กลิ่นไม่หอม นะคะ ข้อสี่จบไปแล้วนะคะอ่ะต่อไปข้อสี่หน้าหกสิบ แปดนะคะหน้าหกสิบเจ็ดผ่านไปแล้วหน้าหกสิบแปด โจทย์บอกว่า ให้วาดภาพระบายสีและเขียนบรรยายสวนแก้วตามจินตนาการของนักเรียน จินตนาการคืออะไรก็คือเป็นความรู้สึกนึกคิดที่ของเราที่มโนภาพขึ้นมานะคะนักเรียนจะวาดแบบไหนก็ได้นะคะไม่ผิดในสวนอาจจะมีดอกไม้ประเภทยืนประเภทเป็นต้นประเภทเป็นพุ่มหรือหรือเป็นต้นเล็กๆก็แล้วแต่นะคะซึ่งมีหลายประเภทนักเรียนสามารถวาดได้เยอะแยะตามความคิดของนักเรียน นะคะเพราะเขาบอกว่าตามจินตนาการ นะคะอันนี้มิสไม่วาดให้ดูนะคะนักเรียนคิดแล้วก็วาดดอกไม้ที่นักเรียนเคยเห็นนะคะจะเป็นห้าชนิดสิบชนิดยี่สิบชนิดก็แล้วแต่นะคะเป็นต้นเป็นพุ่มก็ว่ากันไปนะคะอ่ะทีนี้แนวในการเขียนนะคะ สวนแก้วเป็นสวนที่รวมดอกไม้นานาพันธุ์นานาพันธุ์นานาคือหลายชนิดนานาคือพันธุ์ก็คือพันธุ์พันธุ์ของชนิดของดอกไม้นานาพันธุ์ส่งกลิ่นหอมชื่นใจ ดอกใสและเปราะบางเหมือนแก้วจับดูนุ่มนิ่มเหมือนของจริง อันนี้คือแนวในการตอบ นะคะแนวในการเขียนแนวในการตอบแต่การวาดมิสบอกแล้วให้นักเรียนไปวาดเองสวยงามระบายสีตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดมาเราจะจะได้ตรวจกันนะคะอ้าวต่อไปข้อห้า บอกข้อคิดที่นักเรียนได้รับจากบทร้อยกรองดอกบัวอ่ะก่อนอื่นขออธิบายนิดนึง เขาบอกว่าบอกข้อคิด ข้อคิดที่นักเรียนได้รับจากบทร้อยกรองดอกบัวข้อคิดคืออะไร ข้อคิดก็คือเป็นข้อเตือนใจ ที่ได้จากการอ่านหรือการฟังก็แล้วแต่นะคะแล้วนักเรียนสามารถนำข้อคิดนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อ่า อันนี้คือความหมายของข้อคิด บทร้อยกรองดอกบัวอันนี้มิสไม่ได้เขียนให้ดูนะคะนักเรียนก็อ่านดูพร้อมๆกันในหนังสือแบบฝึก ทักษะของนักเรียนเลยนะคะ เพลินพิศดอกบัวงาม บานอร่ามน่าชื่นชม ใต้น้ำคือโคลนตมเป็นที่เกิดจงกลนีจงกลนีก็คือดอกบัวนะคะ ดุจเดียวกับบัณฑิตบัณฑิตก็คือผู้รู้นักปราชญ์ มีดวงจิตเปี่ยมความดี คุณธรรมล้ำเลอสีตระกูลต่ำใช่สำคัญ เราได้ข้อคิดอะไรจากบทร้อยกรองนี้ นะคะะเดี๋ยวเรามาดูกัน แนวคิดที่ได้ก็คือ ดอกบัวแม้เกิดจากโคลนตม แต่ก็เป็นที่ชื่นชมได้ เหมือนกับการจะเป็นนักปราชญ์หรือคนดี ชาติกำเนิด ย่อมไม่สำคัญ นะคะเมื่อเราเป็นคนดีแล้วนะคะย่อมได้รับคำยกย่องสรรเสริญเช่นกัน นะคะอันนี้คือข้อคิดที่ได้ก็หมายความว่าเราจะเกิดฐานะต่ำต้อยหรือสูงส่งแต่ถ้าเราเป็นคนดี เราก็จะได้รับการชื่นชมยกย่องสรรเสริญจากบุคคลทั่วไปเหมือนดอกบัวจริงๆแล้วเกิดใต้น้ำเกิดมาจากโคลนตมกว่าจะโผล่ขึ้นมาแต่คนก็เด็ดเอาดอกบัวไปบูชาพระ นะคะอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตอบคำถามสองหน้าคือหน้า หกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด นะคะ เป็นไงคะนักเรียนทันไหมนะ ถ้าไม่ทันนักเรียนเปิดดูอีกรอบหรือหลายๆรอบก็ได้ นะคะ เพื่อที่จะทำให้ทันแล้วก็ส่งมาตามกำหนดนะคะ จะได้ตรวจกันมีคะแนนนะคะ อ้าว สำหรับวันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ